สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับ ก็ท่านที่นะพลาดการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับนะในรอบแรกไป Concept of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป นะอันนี้เป็นรอบที่2นะครับจะจัดขึ้นนะครับในเสาร์ที่ 16 เมษายน 65 นะเวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ฟังรายละเอียดนะของ เนื้อหานะครับนะในช่วงนี้ 2 นาที ถ้าท่านที่ไม่สนใจนะครับกดข้ามไปในนาทีที่ 2 ได้เลยนะจะเป็นเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจการประชุมสัมมนาออนไลน์นะก็สนใจก็ติดต่อผ่าน LINE ID ผมนะครับเสก9599 เนื้อหาหัวข้อในการพูดคุยเนี่ยจะทำให้ท่านมองเห็นภาพนะว่าปัญหาความขัดแย้งนะของมหาอำนาจในขณะนี้มันเกิดจากอะไร นะก็คือความสำคัญของเงินนั่นเองนะครับ การสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบัน เงินกับหนี้สิน เงินกับอำนาจ เศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาค เงินกับเศรษฐกิจ เงินคือความชั่วร้ายหรือไม่นะครับ เงินจากระบบธนาคารกลาง ปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษ เงินสกุลคริปโต และเงินดิจิทัลของธนาคารกลางนะครับมันท่านที่สนใจนะครับ อันนี้สำคัญนะท่านที่พลาดไปนะใน 2 ตอนนะที่ผมทำไปในปลายปีที่แล้วนะครับ ส่วนตอนที่3นะท่านที่สนใจเป็นตอนต่อจาก 2 ตอนที่แล้วนะเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยต้องรอนะครับ เพราะตอนที่ 3 จะพูดถึงสิ่งที่ผมมองคาดการณ์จะเป็นไป หลังตลาด crash แล้วนะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง Great Reset ต่อไปในทศวรรษนี้นะครับ ต้องรอสักนิดนึงนะซึ่งต้องติดตามดูสถานการณ์นะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ครับนับตั้งแต่นะครับผมทำช่อง YouTube Channel มาในต้นปี 2018 นะครับผมก็ได้ปูพื้นฐานนะครับเหตุปัจจัยพื้นฐานแล้วก็นะพูดถึงประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ข้อมูลเชิงสถิตินะจากอดีตที่ผ่านมาเราวิเคราะห์แรงขับเคลื่อนนะครับ sentiment ต่างๆนะที่จะเกิดขึ้นนะครับในทศวรรษนี้ แล้วผมก็ได้คาดการณ์ไว้ในปลายปี 2019 นะว่าโลกกำลังจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า global Great Depression นะครับโอกาสมากกว่า 50% ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็เริ่มเกิดขึ้นนะในต้นปี 2020 นะครับเมื่อโรคโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่โควิด -19 ระบาดเข้ามานะครับ สิ่งที่ผมพูดอย่างต่อเนื่องก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงหลากหลายแบบเหลือเกินนะทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงิน ซึ่งมันจะเกิดทั้งเศรษฐกิจถดถอย เศรษฐกิจฝืด เงินฝืด เงินเฟ้อนะครับแล้วก็มีเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็พูดไว้นั้นตั้งแต่ ต้นๆของ 2020 นะครับแล้วก็พูดมาเรื่อยๆนะจนถึงกลางปีที่แล้วก็บอกทุกท่านเนี่ยเตรียมตัวกระจายนะทรัพย์สินของท่านให้ดีนะ Asset Diversification ให้ดีก็คือการกระจายทรัพย์สินให้ดีเพื่อรับมือ ความผันผวนในทุกมิตินะของทศวรรษ 2020 นะครับประการแรกคือให้บริหารจัดการเรื่องหนี้สินก่อนนะใครที่มีหนี้สินปริมาณมากเนี่ยนะถ้าลดลงได้ก็ลดนะใครไม่มีหนี้สินไม่จำเป็นก็อย่าสร้างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็เว้นไว้แต่ว่ามันเป็นหนี้สินที่สร้างรายได้นะครับก็พิจารณากันไป นะด้วยความเชี่ยวชาญในการประกอบนะอาชีพของแต่ละท่านนะว่าเหมาะควรประการใดที่จะสร้างหนี้สินขึ้นมานะครับ และเมื่อบริหารจัดการนะครับหนี้สินนะให้อยู่ในระดับที่น้อยที่สุดนะหรือระดับที่เหมาะสมนะครับก็หันมาดูเรื่องของการกระจายสินทรัพย์ที่แท้จริงนะซึ่งผมก็บอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะเศรษฐกิจจะฝืดนะเงินจะฝืดหรือเงินจะเฟ้อเนี่ยทุกคนก็มีความจำเป็นต้องใช้ปัจจัย4นะพวกบ้านที่อยู่อาศัยนะครับพวกยวดยานพาหนะในยุคสมัยนี้นะท่านก็ไปบริหารจัดการให้ดีบูรณะซ่อมแซมให้ดีนะครับ ของอะไรพอใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อนนะหรือถ้าเกิดจะซื้ออะไรใหม่เนี่ยก็พิจารณาตามฐานะนะให้เหมาะสมกับตัวเองนะไม่เป็นภาระที่มากเกินไปเพราะสิ่งต่างๆนี้จำเป็นต้องใช้ไม่ว่าเศรษฐกิจการเงินจะเป็นอย่างไรเงินฝืดเงินเฟ้อจะมานะเศรษฐกิจฝืดจะมาเศรษฐกิจถดถอยจะมานะครับ แล้วก็ผมก็พูดถึงว่าอุปกรณ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ที่ความจำเป็นนะพวกคอมพิวเตอร์นะพวกสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือมีความจำเป็นซึ่งเราก็เห็นแล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อรัฐบาลต้องการช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆนะครับก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้สื่อดิจิทัลต่างๆเหล่านี้นะครับในการลงทะเบียนในการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีราคาสูงอยู่บ้างสำหรับบางท่านแต่ก็มีความจำเป็นนะเพราะเป็นเครื่องมือนะในการประกอบอาชีพการงานในยุคสมัยนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็บอกให้กระจายสภาพคล่องนั่นคือเงินสดให้มีมากเพียงพอนะอย่างน้อยๆก็6เดือน8เดือนหรือ1ปีนะทุกวันนี้ลองเช็คดูนะเรามีสภาพคล่องเพียงพอ นะในช่วงจนถึงสิ้นปีนี้หรือเปล่านะแล้วต่อมาก็คือในสภาวะของเงินเฟ้อตัวป้องกันเงินเฟ้อนะที่พิสูจน์มาแล้วนะในอดีตนะครับก็คือ ทองคำนะท่านมีหรือไม่นะถ้าท่านมีนะก็ดีนะมี 10-20% ในสินทรัพย์ของท่านก็ดีนะโดยเฉพาะถ้าเป็นการลงทุนในทองคำนะก็เป็นทองคำแท่งนะพวก5บาท10บาท20บาทนะก็มีนะประมาณ 10-20% ก็เพียงพอที่จะ cover นะความเสียหายของความพลิกผันผันผวนนะครับหรือถ้าไม่มีจริงเนี่ยท่านซื้อทองบาท2บาท3บาทนะเป็น ทองเป็นสร้อยเป็นแหวนนะเป็นกำไรอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าทองคำตลอด 4,000-5,000 ปีมามันพิสูจน์ตัวมันเองนะว่ามันช่วยป้องกันเรื่องของเงินเฟ้อได้นะปกป้องความมั่งคั่งของเราได้นะครับมันสิ่งเหล่านี้นะผมก็พูดมาอย่างต่อเนื่องว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษ 2020 นะครับมันไม่ได้ จบอย่างรวดเร็วนะอย่างที่หลายท่านคาดคิด นะว่าอยากให้มันจบเร็วๆนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปตามใจอยากท่านหรือไม่อยากท่านนะครับท่านจะต้องฟังที่ผมพูดมาตั้งแต่เหตุปัจจัยพื้นฐาน Fundamental นะครับและย้อนดูศึกษานะในข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์สถิติเก่าๆนะถึงตัววัดดัชนีชี้วัดต่างๆนะครับและความสัมพันธ์นะของเหตุปัจจัยต่างๆนะครับและที่สำคัญก็คือ sentimental คือแรงขับเคลื่อนต่างๆนะและเมื่อท่านรู้เข้าใจแล้วเนี่ยท่านต้องเตรียมตัวด้วยนะไม่ใช่ท่านฟังเฉยๆนะถ้าท่านไม่เตรียมตัวนะก็คือการเตรียมตัวก็คือการลงมือกระทำมันต้องตัดสินใจก่อนนะกระทำที่จิตใจก่อนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการกระทำที่กายนะก็คือเตรียมตัวทรัพย์สินบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยนะสภาวะพลิกผันผันผวนต่างๆเหล่านี้นะท่านจะเหมือนกบนะที่อยู่ในน้ำซึ่งอาจจะร้อนขึ้นเรื่อยๆจากสภาวะบีบคั้นจากภายนอกทั้งเศรษฐกิจชะลอตัวเศรษฐกิจฝืดนะครับเงินฝืดเงินเฟ้อภาวะความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกสงครามนะเกิดการขาดแคลนทางอุปสงค์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็กลายเป็นว่าท่านจะเป็นกบนะต้มที่ร้อนน้อยหรือว่าร้อนมากร้อนมากแบบอ่อนเปลี้ยเพลียแรง นะหรืออาจจะล้มตายไปก็อาจเป็นไปได้หมดนะครับมันขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของท่าน นี่แหละครับคือหลักของกรรมนะคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆนะถ้าเราไม่เตรียมตัว ไม่ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตเนี่ยเราก็ไม่ได้กระทำกรรมดีเอาไว้นะมันก็ไม่มีผลนะส่งมาให้เรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่นะในโลกเนี่ยนะก็ต้องบอกว่า นะก็จะไม่เข้าใจหลักนี้นะหลักของกรรมนะหรือการกระทำนั่นเองนะครับเพราะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยสำคัญที่สุดและถามว่าตนจะพึ่งอะไรในตนก็พึ่งสติปัญญานะ พึ่ง ความรู้ความเข้าใจนะของกฎนะไตรลักษณ์นะครับของกฎแห่งกรรมนั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านฟังพิจารณาก่อนเชื่อนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ